อย่างเงี้ย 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 เห็นไหมเนี่ยตาเนี่ย อันนี้ไม่บอด หลายตัวตาแบบนี้ไม่มีนะ มันจะมีนู้นประมาณนี้เลยเนี่ย ประมาณเม็ดหนึ่งถึงจะมีตา ซึ่งเวลาเราขยายพันธุ์มันก็ลำบากอะที แต่ ลุงกลมพาชมไผ่ คิดถึงไผ่ คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาอยู่กับกอไผ่ฟ้าหม่นขุนด่านครับ ฟ้าหม่นขุนด่านนี้ได้แม่พันธุ์มาจากมิสเตอร์เค เรามาคัดแล้วเราก็มาตั้งชื่อ เพราะว่าของมิสเตอร์เคเราได้มาสองคันปิกอัพเนี่ยมันไม่มีชื่อ มันมีหลายเบอร์มากที่ได้มาก็มาคัดได้สองตัว ตัวนี้มันดีอย่างไรก็ลำจะค่อนข้างห่างนิดนึง ลองดูนะครับนี่ทรงกอเขานะครับ ค่อนข้างห่างแล้วลำใหญ่ ใหญ่นี่ประมาณเท่าไหร่ที่เราเจอก็อยู่ประมาณ 3 นิ้วแล้วครับ แล้วที่ได้เด่นก็คือความหนาครับ หนา หนาบึกเลย ลองดูเดี๋ยวนี้ก็ได้ นี่ นี่ ดูตอนี้ เนี่ยตอเนี่ยหนามากเลย แต่ประมาณนี่อยู่ที่ระดับ 1 เมตรนะครับ หนา นี่ก็ค่อนข้างหนาครับนี่ เห็นไหมครับ ค่อนข้างหนามาก หนานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้ ฟ้าหม่นหลายตัวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราสาธยายกันใหม่อีกทีหนึ่ง ฟ้าหม่นหลายตัวตอข้างล่างเนี่ย ตาเนี่ย ตอเนี่ย ตาไม่ใช่ตอ ตาเนี่ยมันชอบบอด แต่ตัวนี้ตาไม่บอด ตาข้างล่าง อีกทีหนึ่ง อันนี้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ยตาเนี่ย อันนี้ไม่บอด หลายตัวตาแบบนี้ไม่มีนะ มันจะมีนู้นประมาณนี้เลยเนี่ย ประมาณเม็ดหนึ่งถึงจะมีตา ซึ่งเวลาเราขยายพันธุ์มันก็ลำบากอะที แต่ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือมีตา เนี่ยฮะ แล้วก็ดูรากอากาศตรงโคนเนี่ยเห็นไหม เราจะเรียกว่ารากอากาศโคนแล้วกันเนาะ เยอะไอ้ตัวนี้ เยอะ ซึ่งแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ นี่คล้ายๆเหมือนไผ่รวก เอ้ยไม่ใช่ไผ่รวก ไผ่อะไรนะคุณ ไผ่ตุง คล้ายๆไผ่ตุงเลยนะครับนี่ โอเค ลำโต ลำโตก็ 3 นิ้วนะครับ แล้วก็ตรง ค่อนข้างตรง ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ แต่ปีนี้เรื่องหน่อไม่แปลกใจ ปีนี้หน่อไม่ออกเท่าไหร่ แล้วตอนมันแหลกนะ ท่าทางนะ ตอนแหลกเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่ปลูกเบียดกัน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ กอนี้เป็นไผ่ เขาเรียกว่าไผ่ยักษ์ แต่มาจากเม็ดนะ ตัวนี้นะ ยักษ์ มาจากเม็ด นี่ เดี๋ยวเพิ่งจะเริ่มออก สายตอนมันเกินไปนะครับ ไม่มีใบอะไรปรุงอาหารเลยนะ อันนี้เราก็ลองดู เราตัดแล้วครับนี่ เห็นไหม เมื่อกี้ดูยัง นี่ รากเพียบเลย กำลังจะตัดไป เอาไปชำต่อ ฟ้าหม่นขุนด่านครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณให้เครดิตมิสเตอร์เคที่เขารวบรวมไว้นะครับ นี่ครับ เราตัดแล้ว เดี๋ยวเราไปปลูกต่อ นี่ หนา หนาพอใช้เลย ใช่ นี่รากยังพอใช้ได้ แต่นี่รากดี อันนี้รากดีกว่า ชื้น พื้นที่มันชื้นหมดแล้ว แสงน้อยแล้วครับ เข้าปีที่ 5 แล้วอะ ถ้าถึงมกราเนี้ยมันก็เป็น 5 ปีเนี่ย 4 ปีกับ 8 เดือนแล้วมั้งนี่ ที่เรามาเช่าอยู่ก็ได้เวลาที่ต้องคืนเขาละ นี่ ฟ้าหม่นขุนด่าน ขอบพระคุณนะครับ นี่กอแม่เลยครับ กอแรก นี่ดูดิ ความหนา นี่ประมาณใกล้ๆ ราวนมนะครับ ความหนาเขาดิ ปึ๊กเลย ก็รากดี ตัดตอนง่าย ตอนได้อีกนะ แต่ว่าจริงๆ ฟ้าหม่นขุนด่านผมมีสักรวมๆ แล้ว 30 น่าจะถึงแล้วมั้งสิ โอ้ อันนี้ดูดิ อันนี้มันลำเล็กด้วยมั้ง ไม่มีรูเลย <laughs> หนาบึกเลย นี่ อันนี้ไม่มีรูเลย มันเล็กเกินไป มันก็เลยไม่มีรู อันนี้เราได้จากสวนมิสเตอร์เคมา สองคันปิกอัพ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ